สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูอีกครั้งนะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับวันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนกันเนาะเนื่องจากว่าเราใกล้สอบปลายภาคกันแล้วเนาะเดี๋ยวครูจะมาทวนในส่วนของบทที่ 3 ให้นะครับ ส่วนในส่วนของบทที่ 1 กับ 2 เนี่ยนักเรียนเพิ่งสอบไปเนาะครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองทบทวน จากข้อสอบที่ครูได้ให้นักเรียนสอบไปดูเนาะอาจจะมีเนื้อหา ที่ออกสอบในปลายภาคด้วย เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนให้ดีนะครับ แต่ในส่วนบทที่ 3 เนี่ยครูจะไม่มีการเก็บคะแนนสอบ นอกรอบเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไปเจออีกทีหนึ่งก็คือตอนสอบปลายภาคเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้ในภายในชั่วโมงเรียนเนาะ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ unit ที่ 3 นะครับ เรื่อง Healthy Habit เนาะก็คือการรักษาสุขภาพของเราเนาะ Healthy Habit คือกิจวัตรที่เราทำเพื่อรักษาสุขภาพของเรานะครับ อันนี้คือหน้าแรกที่เราเห็นก็คือ what can you see เนาะคือเราเห็นอะไรในภาพบ้างเนาะ ที่เราเคยเรียนกันไปก็คือภาพเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 4 ภาพเนาะภาพแรกก็จะเป็นภาพที่เด็กๆเนี่ยออกกำลังกายเนาะหรือว่าเรียกว่าการกำลัง exercise กันอยู่นะครับ ภาพที่ 2 ก็คือกำลังว่ายน้ำกันอยู่เนาะ swimming เนาะ ภาพที่ 3 คือกำลังกินอาหารเลยอาหารมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพวกเค้กขนมปังไส้กรอกฮอทดอกอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนภาพที่ 4 เนี่ย เป็นภาพที่เด็กๆเนี่ยมีอาการต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นปวดฟันท้องปวดท้อง ปวดหัวเนาะซึ่งภายในบทเรียนนี้เนี่ยคือจะเป็นเกี่ยวกับอาการต่างๆเนาะโรคต่างๆที่เราพบเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคปวดไหล่ปวดท้องปวดหัวปวดฟันอะไรอย่างนี้เนาะที่เราเจอคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนแล้วก็จะมีในส่วนของคำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร หรือว่าคำศัพท์ในการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เนาะภายในบทเรียนนี้เราก็จะได้เรียนรู้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบในหน้านี้ก่อนเนาะคือจะเจอคำว่า watermelon เนาะคือแตงโม orange ส้ม grape คือองุ่นเนาะ sandwich ก็คือแซนด์วิชเนาะ sausage ก็คือไส้กรอกเนาะ hot dog ก็คือขนมปัง hot dog เนาะcola orange juice อันนี้ก็คือโคลากับน้ำส้มเนาะอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราเจอกันหน้านี้นะครับ ต่อไป ในส่วนของข้อที่ 2 ภายในหน้านี้ก็คือ look at the picture and answer the question เนาะก็คือให้เราดูรูปภาพแล้วก็ตอบเนาะซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราทำกันไปแล้วเนาะถ้าเราอาจจะทำการทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับว่า คำถามในแต่ละข้อเนี่ยเขาถามเกี่ยวกับอะไรเนาะเผื่อเจอในข้อสอบนะครับ อย่างเช่นข้อ 2 เนี่ย how many children are there in the swimming pool ก็คือเขาถามถึงจำนวนเนาะ how many เนี่ยใช้ถามถึงจำนวนเนาะจำนวนของเด็ก children ก็คือเด็กเนาะจำนวนของเด็กที่อยู่ใน swimming pool หรือว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนเนาะอันนี้คือ ตัวอย่างของที่ครูอยากให้ทบทวนเนาะ ต่อไปนะครับ เรามาเข้าสู่ lesson 1 กันเลยนะครับ ก็คือบทที่1เนาะอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะเจอภายในข้อสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น grape นะครับ grape ที่แปลว่าองุ่น watermelon เนาะ ham sweet ที่แปลว่าของหวาน toast ก็คือขนมปัง toast ขนมปังปิ้งเนาะ cereal ก็คือขนมซีเรียลเนาะอาหารเช้า lollipop เนาะลูกอม คุกกี้คุกกี้นะครับ sausage ก็คือไส้กรอกเนาะแล้วก็ hot dog นะครับก็คือขนมปัง กับไส้กรอกราดด้วยซอสมะเขือเทศเนาะอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะเจอในตอนปลายภาคนะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยทบทวนบทเรียนให้ดีนะ อาจจะเจอได้นะครับ อันนี้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ listen and draw line from the food to the correct basket เนาะอันนี้คือให้ลากเส้นให้ตรงกับตะกร้าเนาะ อันนี้จะแบ่งเป็น 2 อันนะคือ healthy กับ unhealthy นะครับhealthy เนี่ยก็คือรักษาสุขภาพเนาะเมื่อเติม un เข้าไปเนี่ย un เนี่ยมันแปลว่าไม่เนาะในภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าไม่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น unhealthy นี่คืออะไรก็คือไม่รักษาสุขภาพเนาะก็คืออาหารที่กินแล้วมันไม่ได้ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงเนาะอันนี้ก็คือครูก็ให้ทำไปแล้วเนาะก็คือให้เราโยงเข้าตะกร้าเลยนะครับเนาะ เราก็ดูนะครับว่าตะภาพไหนมันตรงกับอันไหนเนาะอันนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีการบอกว่าแบบอธิบายเนาะว่าอาหารอะไรดีต่อเราอาหารอะไรที่ไม่ดีต่อเราเนาะอย่างเช่นเขาผู้หญิงตัวแรกเขาบอกว่า fruit is good for me เนาะ I eat it every day ก็คือ ผลไม้เนี่ยมันดีต่อฉันเนาะฉันเลยกินมันทุกวันเลยเนาะ every day เนี่ย every day อันนี้แปลว่า every day นี่แปลว่าทุกๆวันเนาะfruit is good for me ก็คือผลไม้เนี่ยมันดีต่อฉันมากเลยเนาะ I ate it every day ก็คือฉันกินทุกวันทุกวันเลย ส่วนอันนี้คือ chocolate is not good for me เนาะ I don't eat it ก็คือช็อกโกแลตนี่มันไม่ดีสำหรับฉันเลยfor me ก็คือไม่สำหรับเนาะไม่ for เนี่ยแปลว่าสำหรับนะครับ สำหรับฉันเลย I don't eat it ก็คือฉันไม่กินมันเลยเนาะอันนี้ก็คือ วิธีการพูดสองแบบเนาะคือดีต่อร่างกายเราเราก็ควรกินทุกวันเนาะอันไหนที่ไม่ดีเราก็ควรไม่ควรกินมันเนาะ หรือกินให้น้อยลงนะครับ ต่อไปอันนี้คำตอบเนาะ vegetable cola อันนี้คือแบ่งอันนี้คือที่โยงเส้นเนาะตรงตะกร้าเนาะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ listen and tick เนาะอันนี้ก็คือ ฟังแล้วก็ให้ติ๊กตามเนาะแต่ว่าอันนี้เราทำกันไปแล้วนะครับไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปสู่อันต่อไปเลยก็คือในส่วนของ อันนี้Ask and answer เนาะอันนี้คือประโยคแล้ว ประโยคถามตอบในบทเรียนนี้อาจจะไปเจอในปลายภาคนะครับ ขอให้นักเรียนทบทวนหน้านี้ให้ดีเนาะ เดี๋ยวครูจะแปลให้เราฟังทีละท่อนเนาะเขาถามว่าผู้หญิงถามว่า what have you got for lunch What have you got for lunch ในที่นี้ก็คือ เธอทานอะไรเป็นมื้อเที่ยงหรอlunch ในที่นี้ก็คือมื้อเที่ยงเนาะมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงเนาะ มื้อเที่ยงนะครับ ก็คือเป็นมื้อเที่ยงนะครับ ผู้ชายก็ตอบเลย I have got a sandwich I have got a sandwich ก็คือฉันทานแซนด์วิชเนาะแซนด์วิชตรงนี้นะครับ ผู้หญิงก็ถามต่ออีกว่าhave you got any fruit ก็คือแล้วเธอทานพวกผลไม้บ้างหรือเปล่าล่ะมีพวกผลไม้บ้างไหม ผู้ชายก็ตอบต่อว่า yes I have got some watermelon ก็คือฉันก็มีกินทานจำพวก watermelon ก็คือแตงโมเนาะก็คือแตงโมตรงนี้เนาะแตงโมนะครับฉันทานแตงโมบ้างเนาะ ผู้หญิงก็พูดต่อ what have you got to drink ก็คือแล้วเธอทานแล้วเธอดื่มเครื่องดื่มอะไรหรอผู้ชายก็ตอบเลย I have got some water คือฉันก็ดื่ม น้ำดื่มทั่วๆไปเนี่ยแหละเนาะอันนี้คือเป็นประโยคถามตอบเนาะที่เราอาจจะเจอกัน ในข้อสอบ เขาอาจจะให้เป็นประโยคบทสนทนายาวๆมาเนาะแล้วก็ถามเป็นบทสนทนาคุยกันสองคนเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ย คนตอบเนี่ย อาจจะเป็นเว้นว่างไว้ให้นักเรียนเนี่ย ต้องหาเองว่าคนตอบเนี่ยต้องพูดว่าอะไรเนาะ อย่างเช่น what have you got for lunch เขาถามมาเนาะทีเนี้ยเขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะเว้นตรงนี้ไว้ก็คือเว้นตรงที่ผู้ชายตอบเนี่ยเราก็ต้องเดาให้ถูกว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะกินอะไรเป็นมื้อเที่ยงเนาะเขาอาจจะมีข้อมูลให้เรานะครับว่าผู้ชายคนนี้กินอะไรเป็นมื้อเที่ยงนักเรียนก็ต้องดูเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของข้อหน้าที่9ก็คืออันนี้ต่อไปก็คือเป็นวิธีการทำสลัดเนาะ นี่เป็น ingredient ในที่นี้ก็คือส่วนผสมนะครับส่วนผสมเนาะมี half a cup of sugar ก็คือ ถ้วย ครึ่งช้อนชาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำตาลครึ่งช้อนชา one cup of water คือน้ำหนึ่งแก้ว apple grape strawberry ก็คือผลไม้ต่างๆเนาะ อันนี้นะครับ ต่อไปเป็น recipe นะครับ อันนี้คือ recipe เนาะ recipe ก็คือ สูตรอาหารนะครับfirst ที่เราจะเจออีกก็คือการเขียนบอกขั้นตอนในการทำอาหารนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีคำนี้นะครับ first next แล้วก็finally ที่เราเจอกันบ่อยๆเนาะ first next แล้วก็ finally first เนี่ยปกติแล้ว ใช้ขึ้นต้นหัวประโยคหรือว่าขึ้นต้น สูตรอาหารทั้งหมด เขาจะใช้คำนี้ตลอดเสมอก็คือคำว่า first ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยแปลว่าก่อนอื่นเลยเนาะคือเป็นการจั่วหัวเปิดเรื่องขึ้นมานะครับว่าอันนี้เป็นสูตรอาหารนะ เราต้องการจั่วหัวขึ้นมา First boil the sugar and water to make the syrup ก็คือ boil ในที่นี้ก็คือต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำ ต้มน้ำตาลกับน้ำเนี่ยเข้าด้วยกันเพื่อทำไซรัปเนาะไซรัปก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองนะครับไซรัปคือน้ำเชื่อม ต่อไป next ก็คือตัวบอกว่าถัดไปnext เนี่ยแปลว่าถัดไป next เนี่ยแปลว่าถัดไปเสร็จแล้ว เขาบอกว่า wash the fruit then peel slice the fruit ก็คือ ให้เราล้างผลไม้เนาะ wash the fruit ในที่นี้คือให้เราล้างผลไม้ แล้วก็ then peel and slice the fruit ก็คือปอกเปลือกเนาะ อันนี้คือปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือก peel ก็คืออาจจะมีปอกเปลือก นะครับแล้วก็ slice ก็คือ slice อันนี้ก็คือหั่นนะครับหั่นเนาะ หั่นผลไม้ออกมานะครับ เริ่มตกแล้วเนาะลองมองไม่เห็นเนาะ โอเค เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเขาบอกว่า when the syrup is cold ก็คือเมื่อน้ำเชื่อมเนี่ยมันเย็นลงเนาะ the cold มันเย็นลง pour it over the fruit ก็คือ เอาไปต้มเขาเรียกว่านะ pour it over the fruit ก็คือเอาไปใส่รวมกับ พวกผลไม้เนาะเอาไปใส่รวมกับพวกผลไม้เลย เอาไปคลุกเคล้ากับผลไม้ครับ เสร็จแล้ว finally finally คือเป็นตัวเหมือนคล้ายๆ first เลย แต่ว่า finally เนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายก็คือเป็นแบบ ว่าสุดท้ายนี้แปลว่าสุดท้ายนี้ก็คือเอาไว้จบสูตรอาหารเลยเนาะ finally serve with ice cream ก็คือเอามาเสิร์ฟพร้อมกับไอติมเนาะอันนี้ก็คือจะมี 3คำที่ควรจำนะครับก็คือ first next แล้วก็ finally เนาะfinally จะมีทั้งหมด 3 คำนี้นะครับที่เราต้องจำเนาะ first ก็คือก่อนอื่นเลย ต่อไป next ก็คือถัดไป แล้วก็ finally คือ ท้ายสุดนี้หรือว่าสุดท้ายนี้ก็ได้finally เนาะ นะครับนี่อันนี้นะครับ first next แล้วก็ finally นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ IO อันนี้คือนักเรียนต้องทำเองเนาะ แต่ว่าเนื่องจาก เราทำมาหมดแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเฉลยนะครับเฉลยเผื่อนักเรียนต้องการดูเนาะ อันนี้ก็เป็น คลิปแรกที่ครูทำการทบทวนเนื้อหาในบทที่3เนาะเผื่อเราเจอในข้อสอบปลายภาคนะครับ ถ้าใคร สงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามครูได้ในชั่วโมงเรียนเลยนะครับ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนเยอะๆนะครับในการสอบปลายภาคเนาะเพราะว่าครูคิดว่าเนื้อหาอาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ